ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีเพื่อนๆจ๋ากบจะพาเพื่อนๆไปซื้อ bubble tea นะคะ เหมือนเดิมนะ ไปซื้อชาไข่มุกนะคะ ร้านเดิมของกบนะ ก่อนที่เราจะไปทำปูนะคะ วันนี้กบจะชวนเพื่อนๆมากินปูนะคะ ปูอลาสก้านะ ที่เราซื้อมานานมาก เรายังไม่กินสักทีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่กบจะทำปูอลาสก้ากินกัน แต่ว่า ตอนนี้เราไปซื้อชาไข่มุกก่อน ตอนนี้ร่างกายของกบต้องการความหวานนะคะ ไปกันเลย มาไชน่าทาวน์นี่ก็จะมีกลิ่นอาหารแบบว่าคุ้นๆของเรา ไอ้เอาอะไร เอากาแฟ House Coffee เหรอ เออ โอเค อันนี้ Taco Milk Tea กบจะเอาอันนี้ ที่เราเอาอะไรก็เลือกเอา ได้แล้วนะคะ ของกบเปลี่ยนวันนี้กบกินเป็น เผือกนะคะ ของสามีเขาเอาเป็นกาแฟเนาะ <laughs> โอเค กลับบ้านไปกินปูกันนะคะ
จัดการไอ้เจ้านี่แล้วนะคะ นั่นก็คือปูอลาสก้าของกบนั่นเองนะคะเพื่อนๆจ๋าที่กบซื้อมานะคะ ก็ถึงเวลาที่เราจะจัดการเขาแล้วนะคะ เดี๋ยวกบจะ เอาออกมานะคะ ให้เขา ละลาย สักหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะออกมาจากช่องแข็งนะคะ แล้วก็กินกับน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ ส่วนมากสามีกบจะเป็นคนที่ชอบให้กบตำน้ำจิ้มเองนะคะ ไม่ค่อยให้กบปั่นน้ำจิ้มนะ แต่วันนี้กบจะทำสองแบบเลยนะคะ ทั้งปั่นน้ำจิ้มแล้วก็ น้ำจิ้มตำนะคะ มันน่ากินมาก ยั่วๆเลย เดี๋ยวจัดการให้เขาแบบว่าละลายก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไป นึ่งกันนะคะ กบไม่แน่ใจว่าที่นี่เขาใช้วิธีการทำให้แบบสุก จริงๆกบว่ามันสุกแล้ว แต่ว่า เขานึ่งหรือเขาต้มอ่ะกบไม่แน่ใจนะ แต่กบก็จะเอาไปนึ่งนะคะ แต่ว่าต้องรอให้เขาแบบ ละลายก่อนเนาะ พูดแล้วก็ น้ำลายไหลนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นคลิปที่พูดไปคุยไปทำไปด้วยนะคะ <laughs> เพราะว่ากบก็อยากมาคุยนู่นคุยนี่กับเพื่อนๆนะคะ ก็ไม่มีคลิปคุยนานแล้วนะคะ ก็บางครั้งก็ทำอาหารก็อึดอัดนะคะ ไม่ได้คุยอะไรเลย <laughs> ไม่ค่อยได้คุยก็อยากคุยเนาะ โอเค เรามาทำน้ำจิ้มกันนะคะ น้ำจิ้มของกบก็ ปั่นเอานะคะ อย่างที่บอกเนาะ เพราะว่ากบ ชอบน้ำจิ้มปั่นนะคะ แต่สามีกบอ่ะค่อนข้างที่จะชอบน้ำจิ้มตำนะ นี่คือน้ำจิ้มที่กบตำเอาไว้นะ คือมันอยู่ในตู้เย็นนะคะ สามีบอกว่าใช้ได้ก็เอาอันนี้กันแล้วกัน เพราะว่ากบก็จะมีน้ำจิ้มตำแบบนี้ให้ไว้ในตู้เย็นอยู่ประจำนะคะ เพราะว่าสามีกบเขาชอบกินน้ำจิ้มตำมากกว่าน้ำจิ้มปั่นนะคะ เห็นไหมคะ อยู่ด้วยกันก็มีความชอบที่แตกต่างกันนะคะ เพื่อนๆจ๋าสามีก็จะชอบอีกแบบ กบก็จะชอบอีกแบบนะคะ โอเค น้ำจิ้มปั่นของกบก็จะมีมะนาวนะคะ น้ำเปล่า เกลือ น้ำตาลมะพร้าว กระเทียม พริก อันนี้กบไม่มีรากผักชีนะคะ กบก็ขออนุญาตใช้ ผักชีนะคะ อันนี้ก็มิ้นท์นะคะ หรือใบสะระแหน่นะคะ การทำกับข้าวเนาะ มันไม่มีอะไรที่ตายตัว เขาอาจจะบอกเรามาอยู่นะคะ แต่พอเรามาชิมนะ รสชาติเราอาจจะ บางคนก็อาจจะชอบหวาน บางคนก็อาจจะเพิ่มหวาน เพิ่มน้ำตาล เพิ่มมะนาวเนาะ มันไม่มีอะไรที่แบบตายตัว แต่มันมีคำว่าตายตัวก็คือบอกเบสิกว่า มันมีอะไรบ้าง องค์ประกอบของอาหารแต่ละอย่างนั้นๆเนาะ แต่ว่ารสชาติมันก็ขึ้นอยู่กับคนทานนะคะ เพราะว่า มันอาจจะรสชาติชอบไม่เหมือนกันนะคะ โอเค เรามาปั่นกันเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า เอาทุกอย่างเข้าเครื่องนะคะ ได้แล้วนะคะ เทลงไปเลย แล้วก็ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าขาดเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยว ขาดหวานเค็มก็เติมนะคะ ตามที่เราชอบเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า อย่างที่บอกเนาะ อาหารไม่มีสูตรตายตัวนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนจ๋ากบจับขาปู <laughs> จะกินปูค่ะ โดนแทงเลือดเลย เอาที่รักมา ไม่รู้อะค่ะ เพื่อนๆจ๋าเนี่ย หม้อซึ้งของกบมันเล็กอะแล้วกบจะทำยังไงกับปูนี่ดีอะ เราเอามาหั่นไหมที่รัก
Godzilla.
ไม่ใช่ก็สิ
เข้าใจ Godzilla.
ทำเองดีกว่าสามีกบเก้งก้างเพื่อนๆมือกบเลือดเห็นไหม ถ้ากบไม่ทำเองก็สามีกบ ผู้ชายทำไม่เหมือนผู้หญิงนะ เนี่ยทำไงที่รัก เอาตัดให้มันสั้นๆก็แล้วกันนะ เออมันตัดได้อยู่นี่ โอเค ตัดให้มันเป็นอย่างนี้ ก็แล้วกันนะ
ค่ะเพื่อนๆจ๋า เอามานึ่งปูกัน เนาะจะจับก็กลัวเนาะ นะ อุ้ย อย่ากดเขา โอเค โอเคโอแล้วก็ใส่ขาตรงนี้ลงไปอีก นึ่งนะคะ15 นาทีแล้วมาเจอกันค่ะเวลาแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋ามาดูกัน โอ้ เสร็จแล้วปิดเตานะคะแล้วก็จัดเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆปูเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าปูนะคะ ขาปูใหญ่ๆบึ้มๆเลยนะคะเพื่อนๆน้ำจิ้มของสานะอันนี้น้ำจิ้มของกบกบก็เพิ่มเติมด้วยขนมจีนนะคะแล้วก็ส้มตำนะคะ ส้มตำแล้วก็แหนมนะคะ ส้มตำกบใส่ มะเขือถั่วฝักยาวนะคะเพื่อนๆแล้วก็คือนี่แก้เผ็ดเงาะนะคะ อู้เพื่อนๆจ๋ามาค่ะเพื่อนๆจ๋ามากินด้วยกันกับกบนะคะลองมา อุ้ย โอ้ กบโอ้แม่จ๋าหนามนะคะเพื่อนๆจะกินเขาตั้งทีมันก็ยากลำบากสักนิดนึง เพื่อนๆคุ้มอยู่ ดูความเนื้อ เดี๋ยวแป๊บนึงกบก่อนมันดึงออกมาไม่ได้ อย่าฉลาดหน่อย มันดึงออกไปบ่ได้ครับนี่มันต้องตัดให้มันหมดเลย แบบนี้นี่ค่ะเพื่อนๆจ๋าปูอลาสก้าของเรา แล้วก็ดันขึ้นมาแบบนี้นี่ ยั่วๆค่ะก็สมราคาเขาอยู่นะกบว่า ถ้าได้ชิ้นใหญ่ขนาดนี้นะ นะ เรากบก็จะมาจิ้มน้ำจิ้มของกบนี่แหละ จุ่มเข้าไป ไม่ต้องถ่ายหนูนะ อร่อยมากเพื่อนๆจ๋าดูเดี๋ยวให้ดู ดูดิ ดูเนื้อข้างในของเขา เพื่อนๆเหมือนปูอัดเลยอ่ะ แต่ไม่ใช่มันคือปูอลาสก้าดูความเนื้อดิ เดี๋ยวให้สาชิมหน่อย ให้ตากล้องชิมซะหน่อยนะ
พอแล้ว
โอ้ตากล้องแบบกัดออกมาแบบอันนี้เลยอร่อยไหมที่รัก เนื้อมันสุดยอดเลยคุ้มอยู่นะ40 เหรียญอะก็คือแบบ ก็โอเคอะกบถามว่าคุ้มไหมก็โอเคอยู่นะเพราะมันมีเนื้อเพราะมันเนื้อมันเป็นก้อนแบบนี้กบคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นก้อนอันนี้ก็จะเป็นก้อนใหญ่ๆเหมือนกัน เดี๋ยวลองไอชิ้นเล็กๆนี่หน่อยสิมี อันนี้กบขออนุญาตวางนะไม่เป็นไรเพราะเรากิน ที่บ้านนะถ้ากินกับคนอื่นอาจจะไม่ต้องทำห้ามทำแบบนี้ ลองตัดขาเล็กๆสิ เขาจะมีอะไรให้เรากินไหม โหเห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋ามันมี ไม่ใช่ไก่กานะ ไม่ใช่ไก่กาอาราเร่นะ นี่ ดู คือแบบโอเคอยู่เพื่อนๆ มันมีอันนี้ตรงกลางเนี่ยมันมีเส้นอันนี้ของมันเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยตรงเนี้ยคือจริงๆมันเป็นก้อนแบบนี้เนาะแต่มันมีเส้น อันเนี้ย ยั่วมากเพื่อนๆจ๋ามาค่ะเพื่อนๆมา ทานด้วยกันกับกบนะคะส้มตำก็นอนรอเราอยู่ตรงนั้นกับแหนมนะ โอ้ยเพื่อนๆจ๋ามื้อนี้อร่อยแน่นอนนะคะโอเคไปแล้วเดี๋ยวมาดูเงาะสิ อู้ เงาะก็สวยงามนะคะ กบซื้อมาในราคา7 เหรียญเกือบ8 เหรียญนะคะก็ตีไปสัก240 82 86 83 24นะคะ240นะคะถือว่าเป็นการซื้อเงาะที่คุ้มนะคะเดี๋ยวขอกินนะ หวานด้วย หวานมาก โอเควันนี้อร่อยแน่นอนค่ะเพื่อนๆโอเคไปทานด้วยกันกับกบนะคะซูมเอาให้เพื่อนๆดูหน่อย อร่อยมาก
ใช่จัดการให้เอง ที่รักก็จัดการให้
ก็มากิน ชาไข่มุก